ในวันนั้นลูกแพะทั้งเจ็ดมีความสุขมากถึงมากที่สุดเพราะปิดเทอมฤดูร้อนมาถึงแล้ว พวกเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานด้วยการสาดน้ำทะเลใส่กันและเพลิดเพลินไปกับอากาศแสนอบอุ่น ไม่กี่ชั่วโมงถัดมาพี่น้องแพะก็เดินทางกลับบ้าน แต่ตอนนั้นยังมีพี่น้องแพะอีกสองตัวที่ยังคงว่ายน้ำเล่นอยู่พวกเขาเลยไม่ทันสังเกต
<laughs> โต้คลื่นสนุกมากเลย
ขณะที่ลูกแพะกำลังเล่นสนุกอย่างไร้กังวลเจ้าหมาป่าบนฝั่งก็จ้องมองพวกเขาด้วยความหิวโหย เขากำลังคิดแผนการเขมือบลูกแพะทั้งสองอยู่ อย่างไรก็ตามจู่ๆลูกแพะทั้งคู่ก็เห็นหางปลาขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำพวกเขาโผล่เข้ากอดกันด้วยความกลัว
ฮะ นั่น นั่นฉลามหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบกลับฝั่งเดี๋ยวนี้เลย
ลูกแพะน้อยว่ายน้ำกลับฝั่ง แต่ทว่าหางปลายักษ์ที่พวกเขาเห็นกลับไล่ตามพวกเขามาด้วยในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วหางปลาที่ลอยไปเกยฝั่งนี้เป็นของเงือกน้อยผู้งดงามอาริยา
นั่นอะไรนะ
นั่นอะไรนะ เงือกเหรอ
เงือกเหรอ เออ ช่วยด้วย
เงือกน้อยมีแผลบอบช้ำเต็มไปหมด ลูกแพะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอและตัดสินใจพาเธอกลับไปรักษาตัวที่บ้าน เมื่อหมาป่าเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็ประหลาดใจเป็นอย่างมาก เขาเกิดความคิดที่จะเปลี่ยนเหตุการณ์นี้ให้กลายเป็นโอกาสดีทันที อาริยาเล่าให้ลูกแพะฟังอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วหางของเธอได้รับบาดเจ็บได้ยังไงล่ะ
ระหว่างทางกลับบ้านมีพายุกระหน่ำพัดฉันไปกระแทกเข้ากับโขดหินตอนพยายามว่ายน้ำนะสิ ลูกแพะทั้งสองคิดถึงยาของแพะที่บรรเทาได้ทุกโรคซึ่งน่าจะช่วยรักษาบาดแผลที่หางของเงือกน้อยได้ พวกเขาจึงตัดสินใจพาเงือกน้อยกลับบ้าน อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกเขาจะพยายามแค่ไหนพวกเขาก็ไม่มีแรงพอจะลากเงือกน้อยอาริยาไปได้ณตอนนั้นเองเจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขา
หมาป่า
หมาป่า
ลูกแพะวิ่งหนีกระเจิงด้วยความกลัวและไปซ่อนหลังร่มคันยักษ์ที่อยู่ด้านข้าง หมาป่าคว้าแหที่ชาวประมงลืมทิ้งไว้แล้วเหวี่ยงแหไปครอบเงือกน้อยทันทีถึงแม้ว่าเงือกน้อยอาริยาจะดิ้นขัดขืนด้วยความกลัวเธอก็ไม่มีแรงพอจะต่อต้านให้หลุดออกจากแหได้
โอ๊ยปล่อยปล่อยนะหมาป่าบอกให้ปล่อยยังไงล่ะช่วยด้วย
สร้อยคอของเงือกน้อยหลุดร่วงลงไปที่พื้นขณะที่เธอดิ้นแต่เธอไม่รู้ตัวในเมื่อหมาป่ามีพละกำลังมากกว่าพวกลูกแพะเขาจึงสามารถอุ้มเงือกน้อยไปจากชายหาดได้อย่างง่ายดาย
มีงานเลี้ยงสุดสำราญรอฉันอยู่คืนนี้
ลูกแพะที่กลัวตัวสั่นจนไม่รู้ว่าควรทำอะไรสังเกตเห็นสร้อยคอที่พื้น แล้วหยิบสร้อยคอนั้นไปด้วย
พวกเราต้องไปช่วยเงือกจากหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์
ลูกแพะออกเดินทางตามหาเงือกน้อย อีกด้านหนึ่งหมาป่าจอมวายร้ายขังเงือกน้อยไว้ในกรงขังเล็กๆภายในกระท่อมชาวประมงโกโรโกโสแห่งหนึ่งในป่า
ขั้นแรกก็เขมือบเงือกก่อนจากนั้นก็ไปจับพวกแพะนั่น <laughs>
เงือกน้อยอาริยาได้ยินแผนการวายร้ายของหมาป่าแต่เธอก็จนใจเพราะทำอะไรไม่ได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งพี่น้องแพะออกตามหาเงือกน้อยไปทั่วป่าเป็นเวลาหลายชั่วโมง พวกเขาเห็นแหจับปลาเก่าๆที่อยู่ห่างออกไปเล็กน้อย พวกเขาจึงรีบวิ่งไปตรงนั้นทันที เมื่อพวกเขาปีนเนินขึ้นไปได้และมองผ่านหน้าต่างเข้าไปพวกเขาก็เห็นเงือกน้อยอาริยาถูกขังอยู่ในกรงเจ้าหมาป่ากำลังเตรียมโต๊ะอาหารขนาดใหญ่อยู่ข้างๆเธอเมื่อสบโอกาสลูกแพะทั้งสองรีบแอบเข้าไปหาอาริยาโดยไม่ให้หมาป่ารู้ตัว เงือกน้อยอาริยาประหลาดใจมากที่เห็นทั้งคู่
ฮะรีบหนีไปเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นจะโดนเขาจับกินนะ
อย่างไรก็ตามลูกแพะทั้งสองกล้าหาญมากพวกเขายื่นยาแพะจากกระเป๋าให้เงือกน้อยโดยบอกว่ายานี้จะช่วยรักษาบาดแผลได้แต่ทันใดนั้นเองหมาป่ากลับหันมาเห็นลูกแพะพอดี
อ้าวลูกแพะ
วิ่ง
ลูกแพะทั้งคู่วิ่งหนีอย่างอลหม่านไปมา เงือกน้อยทายาดังกล่าวทั่วบาดแผลเพื่อรักษาตัวเองให้เร็วที่สุดและไปช่วยลูกแพะ ในที่สุดเธอก็ได้พละกำลังกลับคืนมาตอนที่หมาป่าต้อนลูกแพะตัวหนึ่งจนจนมุมเงือกน้อยที่แข็งแกร่งขึ้นก็ระเบิดแสงสว่างจ้าใส่ แสงนั้นทำให้หางปลาของเธอกลายเป็นเท้ามนุษย์
ปล่อยลูกแพะเดี๋ยวนี้นะหมาป่า
อาริยาหยิบแหที่อยู่ข้างๆขึ้นมาและเหวี่ยงไปยังหมาป่า
ช่วยด้วยฉันติดอยู่ในแห
ไม่ว่าหมาป่าจะดิ้นขัดขืนมากแค่ไหนเขาก็ยังคงติดพันอยู่ในแหนั้นแล้วลูกแพะก็รอดจากการถูกหมาป่าเขมือบ
เย
เย่เย้
เก่งที่สุดเลยฮูเร
เก่งที่สุดเลยเย่
่
เงือกน้อยช่วยเราไว้
เงือกน้อยช่วยเราไว้
พี่น้องแพะไม่ลืมที่จะมอบสร้อยคอคืนให้เงือกน้อย อาริยาดีใจมากที่ได้สร้อยคอที่หายไปกลับคืนมา ในที่สุดพวกเขาก็ออกเดินทางกลับบ้านด้วยกัน หลังจากวันนั้นมิตรภาพของลูกแพะทั้งเจ็ดและเงือกน้อยอาริยาก็คงอยู่ตลอดไป แต่หมาป่าผู้ชอบฉวยโอกาสไม่เคยเข้าใจความหมายของมิตรภาพเลย
If Cinderella would have forgotten about midnight and kept on dancing with the prince. If the little mermaid wouldn't have rescued the prince from the sinking ship. And if Hansel and Gretel would have not entered the cake house. Or if the little Red Riding Hood wouldn't have told the wolf where she was going. None of these fairy tales would have existed. They took us to exciting adventures on magical lands we have never seen. They raced against evil sometimes, and sometimes it was against time. They showed us the true meaning of passion, love, friendship, helpfulness, sharing, and being a family. We cried together. We laughed together. But in the end, we always learned something.
Addis Ababa.